อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉันอาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจเธอมันต้องอยู่อย่างนั้นเธอเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ
เราไม่เข้าแบบว่าอย่างนี้สักวันได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้มันก็ต้องเรานั่งไงเราก็ต้องใช้ส่วนบน
เนาะ
<laughs> ถ้ายืนก็ต้องใช้ส่วนล่างหมายถึงเอวขาอะไรอย่างนี้ค่ะใช
เอาเหรอเอ่อนึกว่าชอบส่วนบน
อืม
<laughs> อะไรประมาณนี้มีของดีอ่า
อ่ะ ชอบอ่ะวงเนี้ย
เมื่อสักครู่ ดิฉันมีความรู้สึกว่าเพลงเขาคุ้นๆเหมือนเพลงของใคร่
อะไร ใช แต่ตอนแรกเราเอ๊ะใครสครับอืมใครเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอฟังเพลงแล้วอุ้ยเพลง
ใช่ไหม
ชอบเพลงคุ้นหู
ไม่นี่เพลงคุ้นหูออกมารีไวหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ไม่เพลงของเขา
อ๋อดนตรีคล้ายๆกับเพลงของใครนะ ชรัตเฟื่องอารมณ์เหรอ
อืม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  อะไรนะ
โอ้ยรุ่นพ่อ <laughs> รุ่นพ่อดิฉันกำลังเกิดเกล้า ขออภัยค่ะแม่พ่อเข้าฝันเดียว
ไม่ สไตล์สองหนุ่มบอยกับใช่ไหมสองหนุ่มบอลกับเมื่อย บอยบอยตากล้อง
บ่อยเมื่อย
บอบอลกับเมื่อยวงสครับนะคะ
เมื่อยมากไหม
ไม่เมื่อยค่ะ
เมื่อยมากไหม
no มีอัลบั้มออกมาแล้วถึง7ชุดคุณพี่
ดิฉันติดใจเขาชื่อน้องเมื่อย ไปถาม
บอลเมื่อย
ไปถามคุณแม่หน่อยดิ
คงอาจจะเมื่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ตอนคลอดเมื่อยหรือเปล่าหรือว่ายังไงถึงตั้งชื่อน้องเมื่อยเนี่ย
ซน น้องเมื่อย
ลองพูดเป็นภาษาเหนือๆดิ
เมื่อย
เออยังดีกว่า
เมื่อย
ภาษาเวียดนาม
เมื่อยก็เมื่อย
เนาะ
อืม
เออโอเคโอเคไม่ว่ากัน
อ่าอ่ะ
เจ็ดชุดแล้วเธอเขาออกอัลบั้มมาไม่ใช่ว่าชุดสองชุดอย่างที่เราเข้าใจนะ
อืม ใช่แล้วเพลงเขานะฟังสื
อ ม
บายๆด้วยเนาะในสไตล์บริต
พอปนะคะ
พ็อป เพลงอะไรเนี่ย
ก็ได้รับรางวัลต่างๆเยอะแยะมากมายด้วยนะแหมพูดไปพูดมาสองคนนี้ไม่มีความรู้เลยกับสครับเนี่ย
ใกล้เพลง
<laughs> รู้แต่ว่าสครับผิว
รู้จักแต่รู้จักแต่เพลงได้ยินแต่ว่าไม่รู้ชื่อเพลง
อืม อืม
นี่วงสครับใช่ไหมคะเดี๋ยวเราสองคนออกอัลบั้มมั่งคู่กัน
ค่ะ อ๋อ
สค่ะ สักค่ะ
แค่ชื่อก็อายแล้วนะ ออกมาก็ทำอย่างนี้แล้วกันค่อยๆค่อยๆอันนี้ค่อยๆเปิดนิดนึงแล้วก็หันหลังกลับ <laughs> อายเขาไง
สองหนุ่มหน้าตาดีด้วยเนี่ยเห็นไหมน้องเขาอุตส่าห์แปะรูปมาให้ดู
อืมแล้วเป็นไงล่ะ
พูดถึงผู้ชายหน้าตาดีเดี๋ยวเรามีอะไรมาเล่าพูดให้ฟัง
เหรออ๋อมีเรื่องเล่าอีกแล้ว
มีอะไรผู้ชายหน้าตาดีเอออุตส่าห์จะโยงเข้าเรื่องของเรา
อ๋อ เออไม่มกนะ
ก็มีบ้างอะไรบ้างเขาบอกว่า เดี๋ยวนะ
เออ
ผู้ชาย ผู้ <coughs> หญิงเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
บอกผู้ชายคนไหนจะดีเท่าผู้ชายคนแบบนี้บ้างเท่าคนเนี้ยผู้ชายคนเนี้ย
อืม อืม
ที่เขาเขียนมาเนี่ย
ดีที่สุด
ข้อหนึ่งคุณสมบัติของเขา
อืม
นอนตื่นตั้งแต่ตี 5ทุกเช้า
ว้าว
ผู้ชายคนเนี้ย
เลอ
สองออกกำลังกายทุกเช้า6 โมงเช้าทุก 6 โมงเช้าอ๋อ
มาฝัดหวีให้แฟนหรือไงล่ะ
สาม
อืม
สามฝีมือเก่งการฝีมือเก่ง
อือหือ
สี่ไม่กินเหล้า
โอ้
ชอบไหมคะ
อืม
ห้าทำอาหารได้ทุกชนิด
เหรอ
หกอ่านหนังสือตามเวลาที่กำหนด
อืม
เจ็ดไม่เที่ยวกลางคืนเลยเป็นเวลาหลายสิบปี
อืม
แปดกลับที่พักตรงเวลาทุกวันหนูชอบอันเนี้ย
ดิฉันสงสัยว่าหุ่นยนต์หรือเปล่าคุณ
ไม่เป็นมนุษย์ผู้ชายเนี่ยค่ะ
แล้ว
เก้า สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
<laughs> เป็นมนุษย์ผู้ชาย เหรอ
อุ๊ยผู้ชายอะไรอยาก้ได้
โอ ยไม่เที่ยวเทคเลย
สวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน
เอ
สิบ
อ
ทุกคืน10เข้านอนตรงตามเวลา
เหรอ แขนขาพิการหรือเปล่า
เข้านอนตรงตามเวลา ต้องตามเวลา20 นาฬิกาทุกๆคืนด้วย
เหรอ
ผู้หญิงคนใดต้องการคู่ครองแบบนี้นะคะ
โทรหาได้เลย
หาได้ที่เรือนจำประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะ
ฉันว่าทำไมไม่เที่ยวเที่ยวได้ไงอยู่ในเรือนจำมาเธอ
นี่ว่า ผู้หญิงคนใดต้องการคู่ครองแบบนี้หาได้ที่เรือนจำประจำจังหวัดทุกจังหวัดเลยจ้าอิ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 ด้วย
โอ้ โห
ตอนแรกฉันก็นั่งอ่านตั้งนาน
เออนั่งอ่านตั้งนานดิฉันก็คิดว่าคนพิการไปไหนไม่ได้ แขนขาไม่มีก็เลยอยู่แต่บ้านสวดมนต์
ไปไหนไม่ได้สวดมนต์ไม่เที่ยวกลางคืนเป็นเวลาหลายสิบปีด้วย <laughs> ไม่ใช่แค่เดือนสองเดือน
บางคนก็ติดคุกตลอดชีวิตนะ
ถูก
แย่แล้วเราจะไปเป็นแฟนในคุก <laughs> โอ้ว่ากันไป
ไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
อืมอ่ะคุณพี่ค่ะวันนี้เรามีคุณสมบัติของ
โปรโมชั่นค่ะคุณผู้ชมค่ะจะว่าอะไรน้องบีมไหมเมื่อกี้บอกว่าเราตกลงกันที่โปรโมชั่นน้องบีมมาที่คุณสมบัติ
โปรโมชั่นเลยเหรอคะ ค่ะจะพูดเบต้ากูแคนนี่นะคะ
ยิ่ง ยิ่งเราคุยผิดกันอยู่ทางอย.บอกว่าให้คุยเป็น ผลิต
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเสริมอาหาร
ภัณฑ์เส ริมอาหาร แล้วเป็นไงเราอาหารเสริม
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
เราวนกลับ <laughs> นิสัยไม่ดีนะเธอเนี่ย
ก็คือ
วนกลับ
อยู่ในกรอบไหมคะชอบนอกกรอบ
อ๋อออกมา นอก อย่างอะไรนะผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเขาให้คุย
สมถังเช่า
ต่างเช่าเสริมพอเขาให้คุยผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักเขาให้คุยเป็นยาระบายเราเปล่าลดน้ำหนัก
ถังเช่าสม ลดน้ำหนัก
นิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดี
นี่ไม่ดีพี่เจนนั่นแหละ
ต้องพัฒนาใหม่ค่ะ
ตอนนี้โปรโมชั่นของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
B1 นะคะ1กล่องราคา750บาทค่ะ6 กล่องแถม1กล่องในราคา
ค่ะ
4,500 บาทค่ะ
ราคาเต็มเท่าไหร่ต้องบอกเขาหน่อยราคาเต็มมีไหม
ราคาเต็มข้างกล่อง 1,450 บาทค่ะ
ค่ะโอเค
ตัวซิวี่นะคะ
ค่ะ
ราคาข้างกล่อง 1,150 บาทนะคะ1กล่องราคาสมาชิกโปรโมชั่น650บาท6กล่องแถม1กล่องราคา 3,900 บาทค่ะ
อือหือ
ตัว New KC Life Plus นะคะเบต้ากูแคนค่ะ
อือหือ
ราคาข้างกล่อง 1,480 บาทนะคะ1กล่อง980 บาท โปรโมชั่น4กล่องแถม1กล่อง 3,920 บาทค่ะ
นะคะสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะคุณพี่มี gift set ด้วย
อืม
ค่ะ gift set B1 10 กล่องซิลวี่3กล่อง
ค่ะ
New KC Life Plus 3 กล่อง
ค่ะ
จากราคา 12,390 บาทเหลือ 9,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นยังมี mini set ค่ะ B1 5 กล่องซิลวี่1กล่อง New KC Life Plus 1 กล่องในราคา 4,700 บาทค่ะ
ค่ะก็ราคาเต็มก็ไปคูณก็เอาเองนะเขาไม่ใส่มาให้ยิ่งเราตกคณิตศาสตร์อยู่ <laughs> เอาดูโปรโมชั่นชุดใหญ่ค่ะ
คืนครูไปหมดแล้ว ค่ะโปรโมชั่นชุดใหญ่นะคะ Mobile Stock List นะคะโปรโมชั่นตัวนี้
ค่ะ Mobile Stock Kit
Stockist
อ่านเป็น
Stocklist
<laughs> เราจะทำภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเพี้ยนหมด
ขอประทานอภัยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> ค่ะ
สมัครเปิดศูนย์หรือง่ายๆตัวแทนจำหน่ายนั่นเอง
อืม อืม
75,000 บาทคุณพี่คะผลิตภัณฑ์ที่จะได้รับคือ B1 50 กล่องซิลวี่50
อืม
กล่องและผลิตภัณฑ์ New KC Life Plus ซึ่งมีเบต้ากูแคนและ
ถูกข่าว
ภูคาวจำนวน 50 กล่อง
ค่ะ
รวมมูลค่าทั้งหมด 119,000 บาทเหลือเพียงในราคา 75,000 บาทค่ะ
กำไรทันที40,000นะคะค่ะ
ค่ะ ช่วงหน้าคุณพี่คะเรามีอะไรกัน
ช่วงหน้าเรามีดาราเราเปิดด้วยดาราแต่เราไม่เคยใส่ดาราสักทีน้องจุ๋ยวรัตยานินคูหา
ค่ะแล้วก็
จะมาพูดคุยเรื่องสุขภาพค่ะ
ทายนิสัยจากการใช้เงินด้วยค่ะคุณพี่จากกระเป๋า
จากกระเป๋าใช่ไหมไปละเดี๋ยวมาแชร์กัน
โอเคสักครู่ค่ะ
ค่ะ
อะไรไม่ดีก็วางเอาไว้ที่ข้างทาง อาจมีบางครั้งพบกับความเหงาและเสียใจ
นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่บริษัท New KC Life Network จำกัด นำโดยนายฉัตรนันท์ภูธนวณิชประธานกรรมการ ได้รับความไว้วางใจจากบริษัท ยูฟู้ดอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สาเหตุที่บริษัทยูฟู้ดอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้นำเอนไซม์ยูฟู้ดมาเซ็นสัญญากับ New KC Life เพราะเห็นว่าท่านประธานแล้วก็คณะทีมงานของบริษัท New KC Life นั้นมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และผมเชื่อมั่นใน New KC Life เนื่องจากว่ามีสื่อที่เป็นตัวช่วยในการดำเนินธุรกิจครับ
นำโดยนายธนกร วัชระมงคล ประธานกรรมการ ได้ร่วมเซ็นสัญญามอบผลิตภัณฑ์ เอนไซม์ยูฟู้ดให้บริษัท New KC Life เป็นตัวแทนจำหน่ายในระบบเครือข่ายขายตรง ทั้งในและต่างประเทศ โดยใช้ช่องทางสื่อทีวีดาวเทียม หนังสือพิมพ์ และวิทยุ ส่งเสริมการตลาดแบบเต็มรูปแบบ คาดว่าจะทำยอดขายในสิ้นปีนี้ได้ไม่ต่ำกว่า 100 ล้านบาท
บริษัทนิวเคซีไลท์ขอขอบคุณท่านประธานบริษัทยูฟู้ดครับ ที่ให้เกียรติและให้ความมั่นใจบริษัทนิวเคซีไลท์เป็นผู้จัดจำหน่ายเอนไซม์ยูฟู้ดแต่เพียงผู้เดียวทั่วโลกนะครับ บริษัทนิวเคซีไลท์ขอสัญญาว่าจะนำสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ไปสู่สมาชิกของเรา และผู้ที่สนใจที่รักสุขภาพทั่วโลกครับ เราบริษัทนิวเคซีไลท์ขอสัญญาครับ
งานนี้มีคุณกายไพลินให้เกียรติร่วมเป็นสักขีพยานในฐานะผู้วางแผนด้านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆด้วย สนใจเป็นส่วนหนึ่งเพื่อดูแลสุขภาพและเสริมรายได้ควบคู่กันไปกับบริษัท New KC Life โทร 089-791-1999 087-042-8899
ค่ะช่วงที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะแม่ช่วงนี้ ใครสะพายกระเป๋าแบบไหน
อ่า
เก็บเงินได้หรือเปล่า
อ่า
สงสัยเราสองคนได้เปลี่ยน
ทำไม
เอาเปลี่ยนในสิ่งที่เก็บเงินได้เก็บไม่ได้ก็ทิ้งไป
ไม่ต้องใส่ในกระเป๋าก็ได้คุณพี่เจน
ใส่ไหนไหน
คือเดี๋ยวคนรู้ไงใส่กระเป๋าสวยๆ
อะทำไงอะ
ถุงพลาสติก ถุงดำ
ถุงดำใช่ไหม
เออก็ไม่รู้ขยะอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนได้แบกถุงเงิน
เดี๋ยววันหลังเธอไปคนเดียวนะ <laughs> เวลาไปไหนไม่ต้องชวนดิฉัน ดิฉันยังครบอยู่
ยังครบอยู่ใช่ไหม
ยังครบอยู่ 32 ประการ
อ่ะเขาบอกว่าไงอ่ะคุณพี่ มีทรงอะไรบ้างคะ
มาดูทรงแรกค่ะ ทรงกลมหรือว่ารูปวงรีรูปไข่นะเธอให้ดิฉันอ่านตรงที่ลิ้นดิฉันมีปัญหาพอดี <laughs> คนที่ชอบสะพายกระเป๋าลักษณะนี้เป็นคนที่มีความคิดในเรื่องการใช้เงินดีนะดีนะรูปไข่เนี่ยอยู่ในระดับที่น่าพอใจทีเดียวค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
วงรีหรือเปล่า
ไม่นะไม่มีเลย
ไม่ใช้เงินมากแบบฟุ่มเฟือยค่ะแล้วก็จะเก็บเงินซะจนคนอื่นมองว่าสองคำอุจจาระเหนียว
อ่า ได้อยู่ขี้เหนียว
<laughs> เอาก็บอกว่าคำว่าขี้ไม่เพราะไงก็เลยอุจจาระเหนียว
คุณพี่ ไม่ก็คือเป็นคนรู้จักใช้เงินนั่นเองไม่ขี้เหนียวแล้วก็ไม่
อะไรประมาณนี้ นอกจากนี้ยังรู้จักแบ่งปันส่วนควบคุมการใช้จ่ายได้ดีเยี่ยมรู้จักคิดวางแผนพูดง่ายๆเป็นคนขี้เหนียวนั่นเองไม่ใช่อุจจาระเหนียวนะ
ค่ะ อืม
<laughs> นะคะแล้วก็เป็นคนที่ perfect สุดๆเพราะว่าวางแผนในอนาคตไว้ได้ดีโอ้โห
อ๋อฮะ
อ้าว
ไม่ใช่เรา
ข้อต่อไป
เพราะต่อไปรูปทรงสี่เหลี่ยมลายเรียบๆโอ้อันนี้เรานะ เป็นคนที่ชอบอยู่ใน กรอบกฎเกณฑ์ต่างๆจนบางครั้งดูเหมือนว่าจะเข้มงวดเกินไปหน่อยรวมถึงเรื่องเงินทองที่มักจะคิดมากคิดแล้วคิดอีกว่าจะใช้ในส่วนไหนดีส่วนนี้ดีไหมหรือจะคุ้มหรือเปล่าจนบางครั้ง่
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ อันนี้ใช
ดูเข้มงวดจนเกินไปคุณพี่ทำให้คนรอบข้างมองว่าเป็น คนงก
งก แล้วก็อุจจาระเหนียว
หรือว่าขี้เหนียวนั่นเองไม่ใช่หรอไม่ใช่
เออ
ไม่ใช
เธอก็อ่ย่าไปซีเรียสตามทรงรูปแบบกระเป๋าเลย
เราก็สะพายมาแต่วันนี้สี่เหลี่ยม
ที่สะพายมาทั้งหมดนี่ไม่อยู่ในเคสของดิฉันเลยแต่ว่าดิฉันก็มีขี้นำหน้าเหมือนกัน
เออ
ขี้เหนียว
ขี้เหนียวอ่ะคุณพี่ทรงต่อไปค่ะ
<laughs> นะคะรูปแบบที่ 3เหมือนย่ามหรือว่าเป้สะพายข้างหลังนะอันนี้ผู้ชายชอบใช้ฟังดีๆ
อ่า ใช่ค่ะ
เป็นคนที่รักอิสระโอ้โหกิ๊กโยแน่นอน
อืม
ต้องการเผชิญโลก